สำบายดีครับพี่น้องมื้อนี้อยู่กับ สัปเหร่อครัวแตกมื้อนี้มาอยู่ อู่ซางโกครับ รถ ติดไปแล้วนี่อู่ซางโกอยู่ พี่ไม้ครับพี่ไม้ โอ้ไรครับเดี๋ยวสนใจติดต่อทางนี้ได้เดี๋ยวเอาเบอร์ นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ซื่อเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ได้ไปโฆษณาที่ขาดตังค์
<laughs>
แต่ไปเกี่ยวข้าวแค่หน้านั่นเหรอ
อืม
อ่ะเดี๋ยวส่งมาให้เสือพอๆกันเลยก็มา เอามาให้บางอีกสองร้อยเอาร้อยเดือน อยากกลับ
ตอนนี้กำลังตัดรถครับ รถหลายแห้งครับปีนี้ช่างโก้ไม่รับแล้วครับ เมื่อนี้มาเอาดาวน้ำลูกหนึ่ง
เอาหน้ามานั่นบาง มีหนามไหม เอาออกเลย
นี่ครับลูกดาว ลูกนี้ครับ หนึ่งหมื่นแปดพันบาทดาวเก้าห้า
เดี๋ยวเจอ ไปน้องไป น้อง น้องชายมาเป่ารถ อาทิตย์นึงอะไม่เจ็บเลยรถซักเลย
อ่า คันนี้ ตัดตัดทิ้งครับ ตัดทิ้งขึ้นใหม่ครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไอ้ ที่ขึ้นใหม่เนาะ แต่ว่าเอาช่วงล่างเดิม ปั๊มเดิมเครื่องเดิมนอกนั้นขึ้นใหม่ขึ้นตู้ใหม่โค้งใหม่ กะ ซ้ำป้ายแดงอะเดี๋ยวพาไปเบิ่งโค้ง
ไอ้ท่านมีจอดเลย
ช่างกำลังขึ้นครับ
ยางเลยประมาณนึง
นี่ครับ นี่ครับ กำลังจะว่าง อ่าโค้ง ว่างโค้งครับ ก็ เป็นรถตัวเล็กครับสเปคสเปค
นั่งนอนหลังใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
มันมีเสียงอย่างนึงมันเปียกฝนอยู่
ช่าง กะสเปค นี่ครับ เข้าพัดลมช่างจัดให้เพลานิ้วเลย ขนาดรถทั่วไปบ่บ่หูว่า เขาใส่เข้าไหนแล้วพาไปเบิ่ง นี่ครับ อันนี้สองศูนย์เจ็ด นิ้วสองอันนั้น น่าจะสองศูนย์แปดครับนิ้วครึ่ง ขนาดเข้าพัดลมครับ รถเล็กแต่สเปคใหญ่ เพลาใหญ่ เนาะ ช่วงล่าง ถือว่าแข็งแรงอันนี้ก็ถือว่า แข็งแรงครับ พวกเข้า อันนี้ก็ เหล็ก อยู่ที่งบเราสั่งครับแล้วถ้าอยากได้เอ่อ เหล็กใหญ่เราก็สามารถสั่งได้ ตามตามสเปคของเรานะครับเนาะ อันนี้ก็ เหล็กกล่องสามคูณสามคานมัน อ่าหนา หนาน่าจะหกมิลครับ หกมิล หกมิล อันนี้ก็ สิบสองมิล คานปากมัน เป็น เลทสามศูนย์สี่ทั้งคันครับตัวนี้ พวกเลทนี่ กลุ่มล่ม เชื่อมเองวะช่าง ขึ้นเองครับยูนี่ขึ้นเองหมดทุกอย่าง มีแค่นี้ โอยังไม่ใหญ่ครับโอเล็กๆ อันนี้ก็ อ่า สมพงษ์ครับสมพงษ์ขั้นนี่ เอามาบิวไหมครับ เครื่องซีสูบเพื่อของผมเลยของผมกับซีสูบเพื่อนจะเอาซีสูบใส่ ลองดูครับช่างโก้รับประกันซีสูบบอสสัน ไม่รู้จะจะเกี่ยวได้ไหมหรอกช่างว่า นิ้วครึ่งครับ มันจะบ้านักบ่ช่างนิ้วครึ่ง
แล้วมัน ปวดแตกอยู่
ตัวกลางมีไหมตัวกลางไม่มี
ครับ
ลูกปืนกลางไหม
นี่ก็
ใส่บ่
ได้
โอ้ฟอนให้กับ เดี๋ยวสิ้นเดือนเจอกันครับ สิ้นเดือนอาจจะรูปร่างจะเป็นปากคอกำลังขึ้นอยู่นะฮะ ฮะ เขาบอกว่าใคร
ไปมันไปเกิน การตรวจต้องน้ำมันว่า เออมาลง
สีก็ซื้อมาให้แล้วครับ สี เดี๋ยวเอาภาพไปเบิ่งสีครับ นี่นี่สัปเหร่อใส่สีสีนี่ครับ สีเขียว เราเราไม่เน้นสีเอาแค่เขียวกับเหลืองพอครับ เราผมบ่ค่อยมักสีหลายนะพี่น้อง เอาแบบสองสีก็พอครับ อันนี้ก็จะสีน้ำเงินแก้วก็มาตัดพวก ปั๊มพวกนี้สินะ ลอยลอยลอย อันนี้ก็จะว่างอุ้มล่มครับ รับบิวครับ รถทุกรุ่นทุกยี่ห้อวะสิรถเกี่ยว เฟรมก็รับขึ้นนะอันนี้เฟรมก็รับขึ้นเหมือนกันครับ ทนว่าลูกปืนตัวนี้ เหล็กก็ถือว่าหนา หนา ใช้ได้ เจอเบิ้งครับตอนคุณกำลังตัดอยู่ครับ ตอนนั้นกำลังตัด ตัดเอาชุดบน
เดี๋ยวบ้านเลย
ยังอยู่เนี่ยจะเทสยังไงร้านเนี่ยเอาออกไม่จะไม่เอาสักอย่างเลย
โอ้จุย
ลื่นนะรอลื่นนะสป
<laughs> ลื่นอาจจะไม่ยากซ้ำประกอบไม่หรอกเนาะ
ประกอบไม้ง่ายกว่าครับ
<laughs>
อันนี้มันนานตอนตัดเนี่ยนะ
บด
ไอ้ชนมันพอมีแบตมันสตาร์ทหมดนะ
นี่ถอดเอาของผมไปสตาร์ทลองมึงก่อนก็ได้
เออเนี่ยโอ้ยขอบคุณครับ เจ้าของใจดีครับ ขอแบตคันนี้ลงมาเลยเอาไปใส่คันง่ายๆ
แต่ว่าแต่ว่าอย่าให้เขาไปกับพ่อนะ
เบาตา เอาเอา ถอดมาเดี๋ยว ชนไปเลย
อ่ะคลิปนี้สำนี้ครับฝากอูสร้างโกไว้นำครับ สบายดี